สำหรับในหน้า Register นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวหัวข้อนะครับ ที่บอกว่าหน้านี้คือหน้า Register นะครับ แล้วก็จะมี Text Box Username Password แล้วก็ Confirm Password รวมถึงปุ่ม Register นะครับ เราจะสังเกตว่าที่ตัวหน้าจอ Register เนี่ยมันก็จะมีความคล้ายคลึงกับ Login นะครับ ดังนั้นนะครับผมก็จะทำการ Duplicate ตัว Frame Login ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ทำการปรับแต่งให้เป็นหน้า Register นะครับ เราไปที่ Frame Login นะครับ คลิกที่ตัว Frame Login นะครับ จากนั้นกด Command D หรือว่า Ctrl D นะครับผมเพื่อที่ จะเป็นการ Duplicate ตัว Frame Login มานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเลื่อนมาทางด้านขวานะครับผม จากนั้นนะครับผมก็ทำการ ดับเบิลคลิกที่ชื่อเฟรมของเรานะครับผมตั้งชื่อที่ตัว layer ทางด้านซ้ายมือนะครับเป็น Register นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการ ลบตัว Object ทั้งหมดทิ้งนะครับผม เราก็จะได้ตัว Background ที่ เหมือนกับที่เราต้องการในหน้า Register นะครับ ต่อมานะครับให้เราคลิกทำการ unlock ตัว สี่เหลี่ยมนะครับผมเราจะเห็นว่า มันจะมีส่วนที่เป็นรูป background ด้านล่างนะครับ แล้วก็เป็น layer ที่เป็น fill สีที่เป็น overlay ด้านบนนะครับ ผมก็จะทำการลากรูปเข้ามาวางในส่วนของตัว Image ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการ เปลี่ยนตัวพื้นหลังของ ตัว background หน้า Register ของเรานะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเรานำมาวางแล้วนะครับ เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบ ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ผมให้เราคลิกที่สี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกที่ Image นะครับ จากนั้นนะครับที่ Fill นะครับ เราเลื่อนออกมาเป็น Crop นะครับ พอเราเลื่อนเป็น Crop แล้วเราก็สามารถที่จะปรับตำแหน่งของ ตัว รูปภาพตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ รวมถึงการขยายด้วยนะครับ แต่ในการขยายเนี่ยให้กดปุ่ม Shift ด้วยนะครับผม โอเค ส่วนว่าตัวนี้ก็คือตำแหน่งที่ผมต้องการนะครับ กด Enter นะครับผม โอเค ต่อมานะครับ เราก็จะมีส่วนที่เป็นข้อความ Register นะครับ ให้เรา คลิกที่เฟรม Register ของเรานะครับ จากนั้นเราทำการเปิดตาตัว Layout Grid ขึ้นมาก่อนนะครับผม เพื่อที่จะให้เห็นตัวเส้น grid ที่เรา จะทำการวางตำแหน่งของข้อความลงไปนะครับ คือผมจะให้ข้อความเนี่ยอยู่ชิดซ้ายจากตัวเส้น grid เส้นแรกตัวนี้นะครับ เราคลิกที่ตัว T ที่แถบเครื่องมือทางด้านบนนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ตัวเฟรมของเรา ตั้งชื่อว่า Register นะครับ ผมให้ฟอนต์มีขนาดประมาณสัก 48 นะครับผม ชิดซ้ายนะครับผมติดกับตัว เส้น grid ทางด้านซ้ายเราจะเห็นว่ามันจะมีเส้นสีแดงขึ้นมานะครับผม จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีขาว นะครับ ทีนี้ถ้าฟอนต์มันใหญ่ไปผมอาจจะลดเหลือประมาณสัก 36 โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็คือในส่วนของตัว text box ที่เป็น username password นะครับ ผมจะทำการสร้าง component ที่ในตัว frame login นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาที่เรานำมาวางที่ส่วนต่างๆของตัว UI หน้าต่างๆเนี่ยมันจะได้เป็น pattern เดียวกันนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะปรับที่เดียว แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปทุกหน้าเลยนะครับ โอเค ผมก็ทำการเลือกตัว object username นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก create component นะครับ ทีนี้ไอตัวที่มันเป็น object ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นกลุ่มของ component นะครับ ในส่วนของ layer ทางด้านซ้ายมือเราตั้งชื่อนะครับผม text box นะครับ จากนั้นนะครับเราคลิกที่ asset นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีตัว frame login นะครับ แล้วก็จะมีตัว component text box ขึ้นมา 1 ตัวนะครับผม จากนั้นผมก็ลากตัว text box ในส่วนของ asset นี้เข้ามาใน frame register นะครับผม เราก็จะได้ text box ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ โอเค ผมกลับไปที่ layer นะครับ ผมคลิกที่ตัว username นะครับทำการ duplicate เลื่อนลงมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมจะ double click ที่ text ผมตั้งชื่อเป็น password โอเค ซึ่งตัว component เนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนค่าได้นะครับ ผมตามที่เราต้องการนะครับ โอเค ต่อมานะครับก็คือในส่วนของปุ่ม register นะครับ เดี๋ยวผมใส่ตัว confirm password ไปก่อน กด Command D นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกหนึ่งครั้ง ตั้งชื่อว่า confirm password นะครับ โอเค ตัวสุดท้ายก็คือตัวปุ่ม register นะครับ ผมก็จะทำการสร้าง component ที่หน้า login เหมือนเดิมนะครับผมในส่วนของปุ่ม เพราะว่าเราจะใช้ปุ่มที่เป็นสีเดียวกันทั้งหมดในตัวแอปของเรานะครับ เราทำการเลือกตัว Object ของเรานะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ create component นะครับ ตั้งชื่อว่า button นะครับผม โอเค ทีนี้ในตัว all login with ผมขอปรับตัว L เป็นตัว L เล็กนะครับ โอเค กลับมาที่หน้า register ของเรานะครับ เราคลิกที่ asset นะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่าตัว login เนี่ยมันก็จะมีตัว component เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือ button นะครับ แล้วก็ลากลงมานะครับ ดับเบิลคลิกเปลี่ยนชื่อได้นะครับผม ทีนี้ไอตัว ปุ่มตัวนี้เนี่ยมันไม่อยู่ตรงกลางนะครับผมจะกลับมาที่หน้า login นะครับผมจะเซตให้ตัวข้อความตัวนี้มันมีความยาวมากขึ้นนะครับ แล้วก็ set position ให้เป็น align center นะครับผม จากนั้นก็ปรับข้อความที่อยู่ตรงกลาง โอเค โอเค register นะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางแล้วเช่นกัน ถ้าสมมติว่าเรามีการปรับที่ตัว master component นะครับผม ตัวที่เป็น ตัวลูกของมันหรือ instance เนี่ยมันก็จะปรับเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ผมคลิกที่ frame register นะครับ แล้วก็ทำการปิดตาตัว layout grid ไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำให้ดีไซน์เรามัน ไม่ ดูรกตานะครับผม โอเค ผมก็จะได้หน้า register ขึ้นมาแล้วนะครับ เหมือนกับตัว wireframe ที่เราทำนะครับผม แต่ทีนี้เนี่ย ปัญหาก็คือว่าสมมติว่า user เนี่ยนะครับ คลิกที่ตัว register เข้ามานะครับผม แต่ทีนี้เนี่ย พอเขาคลิกมาแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะกลับไปหน้าเดิมได้ คือเหมือนกับว่าบางทีเขาคลิกผิดนะครับผม ดังนั้น เราควรที่จะมีปุ่ม back ที่อยู่ด้านบนตัวนี้ 1 ปุ่มนะครับ วิธีการนะครับ ให้เราคลิกที่ไอคอน Figma ที่อยู่แถบเครื่องมือทางด้านบนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราคลิกที่ Community นะครับ แล้วก็คลิกที่ Plugin นะครับ เราเลือกนะครับเป็นไอคอนนะครับผม จากนั้นนะครับเราเลือกตัว ไอคอนที่เราต้องการนะครับผมในที่นี้ผมจะเลือกเป็น Material Design Icon นะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับผม เราก็จะเห็นว่าตัว หน้าตาไอคอนมันมีอะไรบ้างนะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกที่ Install นะครับ โอเค ต่อมานะครับเรากลับมาที่ตัว Coffee App ของเรานะครับผม ให้เราคลิกที่ Layer นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราคลิกที่ Frame Register ของเรานะครับ ที่เราจะต้องการนำตัว Icon Back เข้าไปใส่ในเฟรมนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ เลือก Plugin นะครับ แล้วก็เลือกตัว Material Design Icon ที่เราเพิ่งติดตั้งลงไปนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็scroll ดูตัวปุ่ม Back นะครับ หรือว่าเราอาจจะ ทำการใส่ที่ตัวช่อง Search ก็ได้นะครับ โอเค เราจะใช้ปุ่ม Back ตัวไหนก็ได้นะครับ ที่เราต้องการนะครับผม ในที่นี้ผมใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผม โอเค เราก็จะได้ตัว ไอคอนขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมขอเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ โอเค เราก็จะได้ตัว ไอคอนมานะครับผมคลิกที่ตัว Register นะครับ ชื่อเฟรมนะครับ เราก็ทำการเปิดตา ตัว Layout Grid นะครับ เพื่อที่จะวางตำแหน่งของ ตัวลูกศรเราเนี่ยนะครับ ไปชิดซ้ายนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ปิดตาตัว Layout Grid นะครับ โอเคครับ เราก็จะได้ในส่วนของหน้า Register นะครับ แล้วก็ในหน้าต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของตัวหน้าหลักกันนะครับ ทีนี้เนี่ยในตำแหน่งของปุ่ม back ของ Register ตัวนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรับแก้ไขกันให้มันถูกต้องนะครับผม โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันต่อในการออกแบบหน้าหลักของตัว Coffee App นะครับผม